สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับน้าอมรนะครับ น้าอมรเพิ่นกับเขาศูนย์หกตรงๆ ที่ผ่านมา ได้ไปห้าร้อยบาทนะครับเงินซื้อนะครับงวดนี้ก็ให้มาแล้ววันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็ฝันว่าพ่อเพิ่นเอาเห็ดใส่ตามาให้เพิ่นติดๆได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลเกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นสีตีมาได้ในก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้าอมรนะคะงวดที่ผ่านมาน้าอมรให้หกศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดนะคะ เข่าหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ เพิ่นโชคดีถูกห้าร้อยเงินนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นเขียนเลขไว้เอาเลขไปเสี่ยงนะคะ ฝันว่าพอเอาเฮ็ดมาให้เต็มตะกร้านะคะ มั่นใจว่าเลขน่าจะเข้าแล้วจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ แจ้งว่า อันแม่นุ่นแม่นุ่นเลขเลขแม่ม่อนกับเขาเออแม่นเขาเฮาขึ้นหน้าจอมันมีมันมีหกศูนย์กับเก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์หกศูนย์
กับอีหยังอีกฮะ
เก้าแปด
เออมีมีสามคู่เนาะ ขึ้นหน้าจอบ่ได้สรุปอืมป้าดถือเขาได้ก่อน ป้าดถึงห้าร้อยเงินเจ้าบ่ เจ้าหยุดขายของบ่นี่ ป้าดถือห้าร้อยเงินหกศูนย์ศูนย์หกยังมาขายของคือเก่า
จ้ะขาย
เมื่อจังล่างละน้ำตามัน เมื่อน้ำตาไหลล่างแล้ว คนนี้ยังก็มาดวงดีแท้เนาะ ก็บ่บ่บ่รู้ว่า เอฟ ซี โชคดีน้ำหน้าอามอนบ่มื้อนั้นนนทิยาขึ้นหน้าจอให้อยู่มีหกศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดนะคะ โตเพิ่นเองถือห้าร้อยเงินนะคะ ถูกสุงวดสุงวดเนาะ บางที่ก็ถือฟันเองบางที่ก็บ่ได้ฟันเนาะ แล้วงวดนี้ฟันไป
อัน งวดนี้อัน ฝันฝันว่าพ่อใหญ่เอาเฮ็ดมาให้
พ่อใหญ่ใดเอาเฮ็ดมาให้
พ่ออยู่บ้าน บอก เพิ่นเอาเฮ็ดมาให้
อืมพ่อพ่อเจ้าตายไปคือยังอยู่บ้านตายเพิ่นเพิ่นอายุเท่าใดน่ะ
ค่ะเพิ่นอายุอัน เท่าใดพูดแต่ว่าคอยเลยตีเป็นเฮ็ด เฮ็ดเป็นเจ็ดศูนย์เล่าเป็นตีเป็นเก้า ก็เลย
เก้าเจ็ดศูนย์ เฮ็ดตีเป็นเจ็ดศูนย์
แม่นจากเก็บใส่กระตา
อ๋อเอาเฮ็ดใส่กระตาเพิ่นเอาเฮ็ดใส่กระตามาให้เจ้าเลยตีเป็นเจ็ดศูนย์แต่ว่าพ่อเจ้าน่ะเพิ่นเฒ่าแล้วเจ้าเลยตีเป็นเลขเก้า
เป็นผู้เฒ่าเป็นเก้า
เป็นเก้าเจ็ดศูนย์นั่นสิบ่
แม่นเพิ่นอายุก็
เจ้า
เจ็ดสิบเก้านี่แหละจ้ะ
อ๋อก็เลยสิซื้อเจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ดศูนย์ บ่น่ะ
หนูจะซื้อศูนย์เจ็ด
อืม
กับศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้า อายุเพิ่นเด้เจ็ดเก้าเจ้าบ่ซื้อบ่ อายุพ่อเจ้าไหม
จ้ะว่าแต่ว่า แต่คิดบ่สึกบ่คิดว่ามัน มันจังใดแหละ
ถ้าฝันเห็นเพิ่นยามใดเพิ่นบอกอายุเพิ่นบ่
บ่บอก
อ๋อ ก็เลยสิซื้อเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์ ถ้าเลขสามตัวเป็นเก้าเจ็ดศูนย์อืม
แต่บัดนี้อัน เลขมักก็หยังก็สัก ศูนย์ สามศูนย์ กับสามเก้า
สามศูนย์กับสามเก้า
จ้ะ
อืม อันขายข่อยบ่เคยถามจักเที่ยพื้นที่นี่ความยาวมันประมาณ
สามเมตร
สามเมตรมื้อเจ้าเซาบ่เซาจังใด
บ่ค่ะเป็นที่แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเฮ็ดไว้
อืมพ่อแม่เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้
แล้วเฮาแม่นจ้ะเฮา
พ่อแม่เซาขายเฮาก็มาขายต่ออืมนึกว่าได้เซาเป็นเม็ดเป็นหยังบ่ได้เซาเนาะ
มาเฮ็ดต่อ จ้ะ บ่บ่ บ่ได้เช่า
เป็นที่หลวงแหละแต่เฮามาเฮ็ด
แม่นจ้ะเป็นที่ของป่าไม้
ขายทำมาหากิน อืม เจ้าขายอยู่นี่จนขาวเนาะน่ะเนาะ เขาบอกตรงๆที่นี่
ไม่ได้ออกเดทนะจ๊ะอยู่แต่หก
เพิ่นขายของทุกมื้อบ่หยุดจนขาวพี่น้องนะใสใสสาวออฟฟิศยังแพ้เด้นี่ อีหลีนั่นน่ะม่อนเขาบ่ได้เสแสร้งแกล้งเว้าได้หนาเจ้าใสครับขายของบ่หยุดจักเทื่อหน้าใสกิ้งปัน โอ้ยในออฟฟิศยังบ่เปล่าปานนี้เนาะ เฮ็ดงานอยู่ธกสยังบ่ปานนี้
ยับ ไปให้ ไปให้กับในยามเขาปลูกมันตัดอ้อยทั้งในหยุด
อืม
อาทิตย์หนึงแล้วก็แล้วก็มาขายต่อ
อืม
อยู่บ้านก็จักสิเฮ็ดหยัง
เนาะ ดีแล้วมีลูกค้าประจำเดี๋ยวนี้ได้ไปส่งคือเก่าบ่
ส่งทุกวันจันทร์
อืมส่งทุกวันจันทร์ผู้ใดสั่งก็ส่ง โอ้ข่อยข่อยสิเขียนเอาดอกมันหลายตัว ต้องขึ้นหน้าจอจังสิบ่ลืม
หลายๆยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหน้าจอแล้วก็เขียนให้
ว่าจะกินอะไรก็หาเราคิดในใจมันอยู่ใส่เนาะ
คือ อ่า
ค่ะจำเป็น
ถือหาร้อยเงินเต้นโด่งๆได้บ่ ฟ้อนอยู่นี่บ่ เพิ่นบ่แจกเพิ่นบ่แจกหนังฟรีบ่อะ
แย่
โอ้เฮ็ดหลาย หนูเห็นอยู่แล้วว่าหกศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดขึ้นหน้าจอให้อยู่ เลขออกมาแป้งว่าแม่แม่หน้าม่อนถือว่าซั่น ก็บ่รู้ว่าเพิ่นถือได้ถือน้อย เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวสิลอกให้ เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าแต่มันสิจำบ่ได้ ขายทุกมื้อทุกมื้อบ่มีวันหยุด
อันนี้เลขที่ชื่อ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าโตว ก็เลขเก้าสามไปเชียงปันว่าพ่อเฮ็ดมาให้เนาะ
อ๋อเอาเลขเก้าสามไปเสี่ยง
เอาเลขสามเก้านี่ไปเที่ยง ฝันว่าพ่อเอาเห็ดมาให้
นี่บอก
สตีทั้งเจ้าของนำสี่ศูนย์
อัน ฝันว่าเพิ่นเอาเฮ็ดมาให้ เลขสามตัวสิซื้อเก้าเจ็ดศูนย์บ่ เก้าเจ็ดศูนย์หรือเก้า
บ่ค่อยซื้อเลขสามตัวก็ซื้อเลย
อ๋อ สรุปว่าสิให้ลงแต่สองตัวนี่บ่อืมเดี๋ยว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  เด้อ
จังไดบ่มักเลขสามตัวจ้าเธอซื้อน้ำมูกก็บ่ซื้อค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อซ้ำนี่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยถือสามตัวเพิ่นสิซื้อแต่สองตัวมีสามเก้าสามศูนย์ศูนย์เจ็ด
กินได้กินได้
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์นะคะ
อันนี้เป็นเล็บวัวค่ะขาจักวัว
อายุพอเพิ่นอายุ เจ็ดสิบเก้าปี
จ้ะเป็นขาเป็นเล็บจ้ะ
มีสามเก้ามีสามศูนย์มีศูนย์เจ็ดมีศูนย์เก้ามีสี่ศูนย์หน้าม่อนเจ้าเน้นตัวได้นี่
สามเก้า
เน้นสามเก้า เน้นทางเดียว คนที่ผ่านมาเป็นถือ ห้าร้อยเงิน เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเลขสามตัว เพิ่นซื้อแต่สองตัว เพิ่นว่าเพิ่นเน้นสามเก้านะคะ บนล่างกลับด้วย อ้าว รูปเด้อพี่น้องแนวทางของหน้าม่อนนะคะ นะคะ สามเก้าสามศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสี่ศูนย์นะคะ บนล่างไปกลับนะคะกลับด้วยกลับด้วยบนล่างนะคะเพิ่นมักสามเก้านะคะ อันเจ้าเป็นหยังคือมักสามเก้าหลายก็มู
อัน จังไดมักเลขสามเก้าก็แล้วไปเที่ยงมึงว่าพ่อเอาเห็ดมาให้
อ๋อเอาเลขสามเก้าไปเสี่ยงว่าเพิ่นเอาเฮ็ดมาให้เลยคิดว่ามันจะเข้า
แม่นจ้ะ
ตีประโยคนึงเฮ็ดใส่ตะกร้าแล้วตีเจ็ดศูนย์
แม่น
ถ้าเลขสามตัวนี่เก้าเจ็ดศูนย์บ่ เก้าเจ็ดศูนย์เลขสามตัว
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของ หนามม่อนนะครับ สำหรับผมถ่ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนามม่อน เข้าศูนย์หกตรงๆ ได้ไป ห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับ เงินซื้อ งวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อกับฝันว่าพอเอาเขียนใส่ตามให้เพิ่นตีเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ สองตัวเพิ่นมักก็เป็นสามเก้าสามศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อจากกินแบงของตะบันก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ